ก็หลุดใจ
อะไรนะครับ
ขาวหน้า ขาว ดารา สีเดียวไง
หนูง่วงไหมครับ ง่วงไหมเนี่ย
ง่วง
<laughs>
ง่วงมากเลย
ต้องอดทนครับไฟติ้งต้องไปโรงเรียน ต้องตื่นเช้า เดี๋ยวก็ชินลูก ดูรถด้วยนะ จำรถไฟติ้งได้ไหมอ่ะ รถไปส่งไฟติ้งไฟติ้งจำได้หรือยัง จำคุณลุงได้ยัง คุณลุงขับรถอ่ะ
ลุงตาเปียกครับป่ะ
ลุงเปียก ชื่อลุงเปียกครับ
ใช่ครับ
ลุงเปียกใจดีไหมครับ
ไม่ใจดีครับ
เอ้าทำไมอ่ะทำไม
ใจร้าย
ใจร้าย <laughs> ทำไมถึงว่าคุณลุงใจร้ายอ่ะลูก
ชอบแกล้งหนู ชอบแกล้งคนอื่น
แกล้งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเอ็นดูรักก็เลยแกล้งล้อเล่นเฉยๆ การแกล้งไม่ใช่ว่าไม่ชอบใจร้ายไม่ดีไม่ใช่ลูก อาจจะแกล้งเพราะรักก็ได้ รักดอกถึงหยอกเล่น เคยได้ยินเปล่า
รถตู้มาแล
โอ้เค
ว